เปิดภาพปัจจุบันแอนนี่ บรู๊คคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวสุดสตรอง สวยดูแพง จนจำไม่ได้ เรียกได้ว่าเป็นคุณแม่สายสตรองอีกคนเลยก็ว่าได้สำหรับอดีตนักแสดงสาวแอนนี่ บรู๊คนักแสดงลูกครึ่งไทยสวิตเซอร์แลนด์ และเป็นที่ทราบกันดีว่า เธอต้องเลี้ยงลูกชายหัวแก้วหัวแหวน อย่างน้องทีคายุเพียงลำพัง และก่อนหน้านี้ก็ต้องขอแสดงความยินดี เมื่อนักแสดงดังอย่างแอนนี่ บรู๊คสุดภาคภูมิใจ หลังจากเธอนั้นได้รับรางวัลคุณแม่ดีเด่นระดับโลก โดยงานนี้แอนนี่ บรู๊คก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า ขอขอบคุณสำหรับรางวัล The Best International Outstanding Mother of Class Award จะยึดถือและทำหน้าที่แม่ที่ดีต่อไปค่ะ และล่าสุดเราจะพาทุกท่านมาเปิดภาพปัจจุบันแอนนี่ บรู๊คคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวสุดสตรอง สวยดูแพง จนจำแทบไม่ได้ โดยเธอนั้นก็ได้เผยโฉมล่าสุดหลังไปร่วมงานแต่งงาน ซึ่งทำเอาสะดุดตาจริงๆ เพราะออร่าดูทั้งสวยและแพงสุดๆ งานนี้แอนนี่ บรู๊คจะสวยขนาดไหน ไปชมกันได้เลยค่ะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวค่ะ